สวัสดีเด้อพี่น้อง FC สุขุสุขคน ผู้ติดตามฮานอย ลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาว มื้อวานนี่กลับมา มื้อวานนี่กลับมาแล้วพี่น้อง มื้อก่อนนี่มีสองน้อยเนาะ มื้อวานกลับมาสี่เลยพี่น้อง มีห้ากลับมาสี่ ก็ยังว่าไปบ่โดนกันฮานอย กลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาแล้ว หลุดไปหน่อยหนึ่ง ปกติยังบ่แม่นมาห้า แม่นมาหกอยู่ตัวละหนึ่ง มาห้าอยู่พี่น้อง กาชาดมาสองเลย กาชาดหยุดไปสองมื้อ มาเทิงเจาะเทิงหลุดเลยแล้วพี่น้องเนาะ กลับมาแล้ว กาชาดกลับมาแล้ว ดีใจนำพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามกาชาดอยู่ ผู้เฝ้ากาชาดอยู่ หลุดไปสองมื้อแหม กลับมาก็มาแทนให้เลยสองอย่างเลย เจาะหลุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนะพี่น้อง ผู้เขา ผู้ติดตาม ผู้รอคอยของกาชาดอยู่ เพราะว่าเฉพาะกิจกับเขาพี่น้อง พิเศษก็ได้ ปกติหลุดไป VIP ก็ได้ มื้อนี้ก็วันที่ 27 แล้วพี่น้อง 27 พฤษภาคม 2568 แล้วพี่น้อง มื้อแลงก็เอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอย ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 27 ก็เบิ่งวันที่ผ่านมาก่อน วันที่ 26 ก่อน ฮานอยวันที่ 26 พฤษภาที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ คู่วิ่งเฉพาะกิจ เด่น 3 รอง 9 เข้า 3 ละโลดพี่น้อง ได้ 39 รูด กาชาด คู่วิ่งเด่น 5 รอง 8 เด่น 5 รอง 8 ตัวเด่น 5 เข้าเจาะพี่น้อง เข้า ตัวเด่น 5 รอง 8 เข้าทั้ง 5 ทั้ง 8 เลยพี่น้อง เข้าเจาะ ตัวจับสำรองกะ 4 5 เป็น 5 4 เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเขารูด 8 1 ได้สองอย่างสองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ 8 กับ 5 5 กับ 8 ได้ 5 4 8 1 สองอย่าง เจาะ 1 หลุด 1 พิเศษ เด่น 7 รอง 4 เข้าตัวสำรองพี่น้อง เข้า 4 ได้ 8 4 จับ 7 4 เป็น 8 4 รูด 7 4 ปกติ หลุดไป มา VIP จับมาสองคู่ เด่นศูนย์ร่องหนึ่งเขาหนึ่งละพี่น้อง เขาหนึ่งก็คือได้หนึ่งเกตหลุดอ่ะบาทนี้มาเบิ้ง ของวันที่27มือนี่ละพี่น้องมือแรงกะ ขึ้นมาแล้วห้าน้อยกันขึ้นมาก็มาโดนนะพี่น้องบ่ต้องคิดนำโดนฮานอย กลับมาเร็ว ถอนได้เร็ว เอาขึ้นได้เร็ว ทุน วันก็ได้ขึ้นแล้วเมื่อก่อนมา21เด้ ฮานอยเฉพาะกิจ วันที่27พฤษภาคม2568จับคู่พี่น้อง จับคู่12 14 14 34วิ่ง 34วิ่ง34กลม34เด่นหนึ่งไอ้ร่อง14ร่อง12คู่เด่น คู่วิ่งเด่น3ร่อง4กาชาด กาชาดจับคู่34 45 56 วิ่ง 5 6 วิ่ง5 6กลม5 6ล่อง4 5ล่อง3 4คู่วิ่งเด่น6ล่อง5พิเศษ จับคู่ 3 4 9 5 9 0วิ่ง90 90วิ่งกลม90ล่อง95ล่อง34คู่วิ่งเด่น9ล่อง0ปกติ ปกติจับคู่ 23 23 14 34 34 วิ่ง 34 กลุ่ม 34 ร่อง 14 ร่อง 23 วิ่ง เด่น 4 ร่อง 3 VIP VIP จับคู่ 64 65 45 วิ่ง 4 5 วิ่ง 4 5 กลุ่ม 4 5 ร่อง 6 5 ร่อง 6 4 คู่วิ่งร่องเด่น 4 ร่อง 5 กลุ่มแอดไลน์ไผสิอยากเข้ามาก็เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อกลุ่ม แอดไลน์เข้ามา บ่ได้เสียเงินดอก ไผสิโทรมาก็อยู่เบอร์นี้ล่ะ ตั้งจากตัวนี้ไปเป็นโทรได้นี่ จากเลข0ไปนี่092 430 3545โทรมาเบอร์นี้ละ โทรมาก็ได้ ไลน์ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วผู้ติดตามอยู่ตลอดกับคอมเมนต์มาให้เห็นได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยนี่ น่าติดตามบอกกันเขามาหมู่พวกเพื่อนฝูงอยู่ไสมีแน่ ผู้ติดตามฮานอยเขามาเบิ่ง ฮานอยวันที่27พฤษภาคม2568เฉพาะกิจจับคู่1 2 1 4 3 4วิ่ง3 4กลม3 4ล่อง1 2ล่อง1 4คู่วิ่งเด่น3ล่อง4กาศาสตร์3 4 4 5 5 6วิ่ง5 6กลม5 6ล่อง3 4ล่อง4 5คู่วิ่งเด่น6ล่อง5พิเศษ3 4 9 5 9 0วิ่ง90กลม90ล่อง3 4ล่อง95คู่วิ่งเด่น9ล่อง0ปกติ2 3 1 4 3 4วิ่ง3 4กลม3 4ล่อง2 3ล่อง1 4คู่วิ่งเด่น4ล่อง3 VIP 64 65 45 วิ่ง 45 กลม 45 ล่อง 64 ล่อง 65 คู่วิ่งเด่น 4 ล่อง 5 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้เฮงๆปังๆได้พี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคน FC ให้เงินน้องท่องไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันอีกวันที่ 28 ละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี